แชมป์วันนี้อากาศมันร้อนๆนะ
ทำไมอ่ะ
iPhone หน้ามืดแล้วเนี่ย
ทุย
สวัสดีครับวันนี้ 425 Degree จะมารีวิวเคสนะครับRock Dr.V นะครับ ผมรีวิวโดย V 425 Degree นะครับแล้วก็
เดี๋ยวเมื่อกี้เล่นมุกอะไรครับ
มุกหน้าร้อนนะครับช่วงนี้เมษาก็เป็นอากาศร้อนนะ
โอเคครับ
iPhone หน้ามืด
ผมแชมป์425ดีกรีครับ
ครับเราสองคนรับหน้าที่มารีวิวในวันนี้นะครับให้ได้ดูกันว่าเป็นยังไง Rock เนี่ยเป็นแบรนด์ชื่อดังนะครับเป็นแบรนด์ของตัว ผลิตในจีนนะครับแต่ว่าเป็นแบรนด์ฮ่องกงนะครับที่ทำพวกเคสกับ accessory มานะครับแล้วก็ทำมาหลายรุ่นแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นของ iPhone 5 นะครับก็ทำมาตั้งหลายรุ่นแล้วนี่เป็นสินค้าตัวใหม่เขานะครับเราเพิ่งนำเข้าร้านของเรามาไม่นานนี้เองนะครับมาดูกันนะครับเนี่ยตัวเคสก็ทรงจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็น
เคสพับ
ฝาพับเป็นฝาพับผ้าตัวนี้จะเป็นยางถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จะเป็นเนื้อยางนะครับแล้วก็เป็นฝาพับปิดจะไม่มีที่ล็อกนะครับแต่ว่าคือเวลามันใช้ไปนานๆเนื่องจากมันเป็นเนื้อยางมันจะเข้ารูปนะครับอย่างตอนเปิดมามันจะเพเยอนิดหน่อยเนี่ยพอผมใช้มาสักพักหนึ่งมันจะเริ่มแบบ
มันจะละนาปิดเข้าไปพอดี
ใช่มันจะเริ่ม ปิดแล้วนะครับใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะแบบทรงรูปมากขึ้นนะครับด้านหลังอย่างนี้นี่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกปิดบนล่างนะครับแล้วก็
แต่ด้านข้างไม่ปิดครับ
เปิดด้านข้างเอาไว้นะครับเอาไว้โชว์ตัวนี้ก็จะระวังหน่อยแต่มันทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับโอเคทรงจะเป็นอย่างนี้จุดเด่นของมันเนี่ยก็คือตัวแผ่นยางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแผ่นที่สามารถมองเห็นทะลุไปได้นะครับมาดูกัน
โปร่งแสงครับนี่เราสามารถเห็นหน้าจอได้ทันที
นี่ไม่ได้เปิดหน้าจอนะครับคือจะสามารถเห็นแบบทะลุอย่างนี้ได้เลย
เอาเปิดโชว์หน่อยฮะเปิด
อันนี้นี่หน้าจอจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราปิดไปก็ยังสามารถเห็นตัวหน้าจอได้นะครับนี่คือจุดเด่นเลยที่
ทัชสกรีนผ่านได้ไหมฮะ
ทัชสกรีนผ่านได้ครับนี่
อ่า
นะครับคือทัชสกรีนจะสามารถแตะผ่านได้จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานจริงก็สามารถทำได้เหมือนกับไอ้ตัวการทัชสกรีนจากหน้าจอจริงๆเลยครับผมแต่ว่าเพียงแต่ว่า ไอ้ตัวเนี่ยมันทัชแล้วมันจะฝืดกว่าน่าจะเป็นผ้ายางนะครับ คือใช้งานจริงๆเนี่ยคือจุดเด่นมันจะเป็นเรื่องของการว่าอย่างเช่นเราใช้ชีวิตอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราจะหยิบ iPhone ขึ้นมาดู notification อย่างเงี้ยฮะก็ไม่จำเป็นต้องเปิดฝาพับให้มันแบบวุ่นวายเพราะเราจะดูอะไรแค่นิดหน่อยจะดูว่ามีใครทักไลน์มาใครทัก inbox Facebook มี notification อะไรบ้างเนี่ยเราก็สามารถกดเปิดดูได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดฝาพับอะไรขึ้นมาหรือว่ามีคนโทรสายเรียกเข้ามาเราก็สามารถดูว่าใครโทรมา
แล้วก็รับโทรศัพท์ได้เลย
กดรับโทรศัพท์ได้เลยซึ่ง เคสแนวนี้เนี่ยจริงๆมีหลายเจ้าที่เขาทำออกมานะครับไม่ว่าจะราคาถูกราคาแพงแต่ส่วนใหญ่เขาจะต้องตัดแบ่งช่องด้านบนให้เราดูหรือว่าตัดช่องด้านล่างหรือว่าตัว Rock เนี่ยออกแบบมาได้สวยมากคือเนี่ยให้ดูจากหน้าตามันเลยว่าแบบมันจะดูเป็นเคสเรียบๆหรูหรานะครับดูไม่มีอะไรไม่ต้องไปตัดแบ่งให้มันดูโวๆครับแต่ว่าเวลาเราจะดูอะไรเนี่ยก็สามารถดูผ่านตัว หน้าจอได้เลยคือเท่มากนะครับเนี่ย
คุณวีครับนิดนึงเอาแล้วอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำใสๆไปเลยล่ะ
ครับครับ ท
ถ้าจะให้มันทัชผ่านได้
ำใสๆมันก็ไม่สวยนะครับทำใสๆมันก็ไม่สวยเพราะมันดำอ๋อแล้วก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งด้วยคือคุณแชมป์พูดตรงๆก็ได้นะครับคือจะบอกว่าผมลืมพูดเรื่องนี้ไปก็บอกคุณวีมีฟีเจอร์หนึ่งนี่ก็มาทำมันแบบโยนคำถามให้ผมแบบฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าลืมพูดไปไม่ใช่ครับคือตัวนี้จริงๆมันเป็นหน้าจอแบบ privacy นะครับสีดำเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่มันทำมาพักหนึ่งแล้วกับพวกฟิล์ม privacy ฟิล์ม
การคนแอบมอง
กันคนเสือกนี่แหละไอ้พวกที่เสือกชอบดูหน้าจอคนอื่นนี่แหละมันทำมาซึ่งตัวนี้เป็นเคสที่แบบ privacy guard เดี๋ยว
ผมรู้สึกแย่มากเลยนะเดี๋ยวนี้แต่ก่อนผมขึ้นรถไฟฟ้าจะชอบอ่านของคนข้างๆว่าแบบ
อ่านไม่ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ติดฟิล์ม
<laughs> เดี๋ยวนี้ เขาติดกันแล้วอ่านไม่ได้
ใช้เคสตัวนี้มันจะอ่านไม่ออกใช่ครับหลายคนที่มีปัญหาแบบเฮ้ยคนชอบมาแอบดูหน้าจอเราเนี่ยเคสตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ดีมากเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ด้วยกันอ่านออกไหมครับ อย่างนี้ครับสมมุติเนี่ยเรายืนเนี่ยเราแอบมองของคนข้างๆจะสังเกตว่าถ้าในมุมเนี่ยมันจะเริ่มเบลอๆนะครับถ้าเป็นพวกรายละเอียดเนื้อความพวกเนี้ยฮะ พวกรายละเอียดเนื้อความทำไม ดึงลงมาละจนมุมหยิบมันไม่ดีอย่างเงี้ยจะอ่านไม่ออกว่ากำลังดูอะไรอยู่ถูกไหมฮะเพราะว่ามันจะเบลอถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะดูออกเลยว่าแบบเป็นสต็อกตัวไหนแต่อย่างเงี้ยมันจะเบลอๆดูยากนะครับมันจะแอบกันคนแอบมองจาก360องศาคือในมุมอื่นมุมที่จะเห็นชัดเนี่ยจะมีมุมแบบมุมตรง
มันอาจจะเห็นเป็นแสงว่าแบบเปิดอะไรอยู่แต่แบบรายละเอียดจะมองไม่รู้เรื่อง
ใช่ แต่จะดูออกว่าเราเล่น Facebook หรืออะไรพวกนี้ฮะแต่ว่าจะดูไม่ออกว่าเราทำอะไรอย่างอื่น
เราอ่านข้อความเกี่ยวกับอะไร
นะครับ ใช่ เนี่ยสมมุติผมแบบดูอีเมลนะฮะอย่างเงี้ยฮะเห็นไหม
อ่านอีก
<laughs> เครื่องใหม่มากครับเครื่องใหม่มากแต่อย่างเงี้ยครับแล้วแบบมันเบลอเนี่ยเบลอผมอยากให้ดูแบบพวกตัวอักษรดูว่าแบบเป็นยังไงเนี่ยแต่ถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ยเราจะคมชัดใสกริ้งไงฮะเพราะว่าจอ iPhone มันสูงเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเบลอละดูไม่รู้เรื่องนะครับเหมือนแบบหลายคนเนี่ยคือถ้าจำลองสถานการณ์ในชีวิตประจำวันนะครับเหมือนแบบปกติเนี่ยคุณ
วีกำลังขึ้นรถไฟฟ้าครับดูหนังผู้ใหญ่อยู่
ครับ ดูหนังผู้ใหญ่อยู่ เขาก็จะเบลอๆไม่เห็นว่านางเอกเป็นใครอะไรอย่างนี้
อย่าลืมปิดเสียงนะฮะวัน
ต้องไม่เลือกเป็นเสียงหรือว่าคุณแบบมีสายเรียกเข้าคุณแชมป์มีกิ๊กคนนึงแล้วนั่งกับแฟนอยู่แล้วมีสายเรียกเข้ามาเนี่ยคุณแชมป์รู้แล้วว่าน้องพลอยโทรมาเนี่ยคุณแชมป์ก็เอาใส่หูนะฮะแล้วก็บอกโอ้ฮัลโหลสวัสดีสมชายได้เลยมันจะเนียนมากฮะถ้าแฟนเขาไม่มาข่มขู่ว่าไหนเปิดหน้าจอออกมาเนี่ยเขาก็จะไม่มีทางรู้เลย
เออ อันนั้นก็ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันต้อง save ไว้ดีแต่ว่าเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าแบบเป็นยังไงนะครับหลายชีวิตทุกวันนี้มันมีคนชอบแบบเสือกเรื่องชาวบ้านเยอะอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับที่สำคัญ
เราใช้คำว่าเผือกดีกว่าไหม
เผือกพอไพเราะอ่ะเผือกนะ ตัวนี้มันก็จะให้ความสวยงามนะครับคือต้องบอกว่าแบบการที่ทำแบบเนี้ยเนี่ยดูว่ามันจะดูเรียบง่ายทางดีไซน์แล้วก็การใช้งานจริงก็ยังสวยนะครับเหมาะกับการเช็ค notification ดูเนี่ยแต่ถ้าจะให้ถึงแบบเราจะมาเล่นผ่านแบบหน้าจอตัวนี้เลยเนี่ยบางทีมันก็ไม่สะดวกเกินไปเพราะว่า คือก็เปิดมาเล่นก็ได้ถ้าจะเล่นแบบเข้าเว็บจริงจังมันทำได้ระดับหนึ่งนิดหน่อยเท่านั้นเองฮะเนี่ยอย่างดูคลิปพวกเนี้ยก็สามารถกดได้แต่จะไม่ลื่นเท่ากับหน้าจอจริงนะครับนี่คุณแชมป์คุณดูอะไรค้างอยู่เนี่ย <laughs> ดีนะเนี่ยเปิดมา
ดี
ผมก็ไม่ได้เตรียมด้วยนะว่าคุณดูอะไรอยู่ไม่ใช่เปิดมาปุ๊บปั๊บเจออะไรพวกนี้นี่ช็อกเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพอเสียงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เล่นให้ดูว่าเป็นยังไงก็คือไม่ได้แบบถึงกับลื่นปลื้ดปราดแต่พอทัชได้เอาแบบพอประมาณเอาไว้เช็ค notification เป็นเป้าหมายหลักมากกว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ให้คนข้างๆแอบมองได้
ใช่ครับคุณก็ย้ำอย่างเลยนะฮะแต่ให้ผมต้องขายหน้าต่อประชาชนเนี่ย
ไม่งั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับใสๆธรรมดาเลย
สวยไงก็คือผมบอกว่าสวยไงมันเน้นที่ความสวยใช่แล้วก็การคนแอบมองอ่ะเดี๋ยวผมลองด้วยโอ้คลิปนี้มันจะนานไปแล้วแต่ว่าอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดสมมุติคุณแชมป์กำลังดู อะไรไม่รู้อยู่แหละเนี่ย ดูกับหน้าจอดำๆเนี่ยคนข้างๆก็จะดูไม่ออกก็ดูอะไรครับดูเห็นเขาหน้าแต่ดูไม่ออกก็แบบหน้าตาคนเล่นยังไงซึ่งกับวิดีโอคงไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะครับผมก็ยกมาพูดไปอย่างนั้นแหละฮะ คิดว่าเพื่อนๆ425 Degree นะครับพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยก็จะได้เห็นถึงจุดเด่นของไอ้ตัวเคสตัวนี้แล้วนะครับก็เชิญเข้ามาได้ติดต่อมาได้ที่ www.425degree.com นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีของ iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus นะครับราคาสามารถเช็คได้ตามลิงก์ที่เราจะโพสต์ไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับมีปัญหาอะไรสอบถาม มากับทางทีมงานของเราได้ครับผม ดังนั้นก็ หน้าร้อนนี้นะครับก็ถึงกับ iPhone หน้ามืดไปเลยทีเดียวนะครับ
ครับครับมืดครับปิดครับมืด
มืดครับ <laughs> โอเคสวัสดีครับผม